สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนกลับมาพบกับคุณครูพัฒนันรัตนาพรเพิ่มพูนในรายวิชานาฏศิลป์นะคะและในช่อง Numepetch Channel 1ค่ะวันนี้คุณครูมีบทเรียนใหม่ในเรื่องภาษาท่านะคะเรามาเรียนรู้เรื่องใหม่กันค่ะภาษาท่าคืออะไรมีใครรู้บ้างเอ่ย ภาษาท่าหมายถึงภาษาท่าทางที่ใช้สื่อสารระหว่างผู้ชมกับผู้แสดงนะคะเราจะใช้ในการแสดงนาฏศิลป์ไทยเพื่อสื่อความหมายให้กับผู้ชมกับผู้แสดงได้เข้าใจตรงกันนะคะปกติภาษาท่าเนี่ยมันจะมีภาษากายด้วยแบบที่เด็กๆได้เรียนรู้แล้วก็ได้ใช้กันอยู่ในทุกวันนะคะยกตัวอย่างเช่นนักเรียนหิวข้าวนักเรียนจะทำยังไงคะนักเรียนก็เอามือจับที่ท้องนะหรือไม่ก็ปวดท้องใช่ไหมคะทำท่าปวดท้องหรือถ้านักเรียนเห็นคนที่เขาอยู่ดีๆก็มีน้ำตาไหลลงมานักเรียนคิดว่าเขาเป็นยังไงคะเขาเสียใจถูกต้องอย่างนี้เป็นต้นนะคะใช้ภาษากายหรือถ้าสมมุติเราดีใจเราก็กระโดดโลดเต้นใช่ไหมคะเย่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 นี่ก็คือดีใจนะคะหรือว่าการแสดงความรักเวลาถ้าเราแสดงความรักเราจะทำยังไงกันคะกอดกัน ใช่ค่ะบางบ้านก็กอดกันบางบ้านก็หอมแก้มอันนี้คือการแสดงความรักเป็นการแสดงภาษาทางกายซึ่งเราจะใช้ในการสื่อสารทุกวันแต่พอมาเป็นนาฏศิลป์เราก็จะมีวิธีหรือว่าปรับเปลี่ยนท่าทางเพื่อให้เข้ากับการแสดงนั้นๆเพื่อให้เกิดความสวยงามเวลาบนเวทีที่เขาแสดงค่ะเด็กๆก็จะเห็นว่าตัวละครเขาแสดงอารมณ์ต่างๆได้ให้ผู้ชมเข้าใจได้อย่างไรก็ด้วยภาษาท่านี่แหละค่ะเพื่อให้เข้าใจได้ง่ายยกตัวอย่างที่เด็กๆเคยเห็นเลยอย่างเช่นลิเกมีใครเคยไปดูลิเกบ้าง ลิเกเวลาตัวโกงเด็กๆรู้ได้ไงว่าเป็นตัวโกงถือดาบแล้วก็ทำท่าออกมา ใช่ไหมคะแต่ถ้าสมมุติว่าเป็นนางเอกเขาก็จะออกมาหวานๆอ่อนช้อยสวยงามนะคะหรือคนที่เป็นพระเอกเด็กๆก็จะเห็นลักษณะท่าทางหรือคนไหนที่เล่นเป็นตัวตลกพอออกมาสะดุดนู่นสะดุดนี่ใช่ไหมคะก็ทำให้เด็กๆขำเด็กๆก็จะรู้แล้วว่าอันนี้คือตัวตลกแบบนี้เป็นต้นนะคะอันนี้ก็คือยกตัวอย่างภาพให้เห็นชัดๆที่แบบเด็กๆอาจจะเคยเห็นมาแล้วค่ะวันนี้เราก็จะมาเรียนภาษาท่ากันนะคะซึ่งมีด้วยกันหลากหลายท่าเลยถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนกันเลยค่ะ ค่ะตอนนี้เราก็พร้อมแล้วใช่ไหมคะเด็กๆพร้อมกันหรือยังเอ่ยถ้าพร้อมแล้วเด็กๆนั่งลงนะคะเราจะนั่งปฏิบัติลองฝึกท่าทางก่อนนะคะค่ะทุกคนนั่งลงนะคะ ถ้าใครนั่งอยู่แล้วก็ปรับเปลี่ยนท่านั่งให้เป็นท่าที่สบายนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มเรียนท่าแรกกันนะคะท่าแรกคือท่าโกรธปกติโกรธเด็กๆจะทำท่าไงคะ อย่างนี้ใช่ไหมคะก็คือไม่พอใจ โกรธ หนูโกรธแล้วนะ หรือคุณพ่อคุณแม่โกรธ ลูกทำอย่างนี้ไม่ได้ อย่างนี้ต้นนะคะก็คือเด็กๆก็จะรู้ว่าอาการโกรธเป็นแบบไหนนะคะนี่ครูยกตัวอย่างให้ดูเฉยๆนะ ทีนี้ถ้าเป็นโกรธแบบนาฏศิลป์ค่ะนักเรียนใช้มือซ้ายนะคะมือซ้ายของนักเรียนเดี๋ยวคุณครูจะใช้มือขวานะมันจะได้ตรงกันนะคะ เด็กๆใช้มือซ้ายนะคะถูไปที่หลังใบหูนะคะใช้นิ้วชี้นะถูที่หลังใบหูเบาๆนะคะแล้วกระชากลงอีกมือนึงจีบไว้ที่ชายพกหรือว่าที่ตรงระดับเอวนะคะจีบไว้แบบนี้นะแล้วก็อีกมือนึงถูที่หลังใบหูแล้วเวลาทำท่านี้จะไม่ยิ้มนะคะดูนะคะ1 2ดูใหม่นะคะ เห็นไหมคะอันนี้คือโมโห กระชากลง เด็กๆทำได้ไหมคะลองใหม่ค่ะลองใหม่ค่ะจีบไว้ที่ชายพกมืออีกข้างหนึ่งใช้นิ้วชี้ถูที่หลังหูเบาๆอย่าถูแรงนะคะถูเบาๆนะ1 2 3แล้วกระชากลง แบบนี้เก่งมากค่ะเยี่ยมต่อไปค่ะท่าที่2นะคะเวลาเราแสดงความรักเราทำยังไงนะ กอดกัน กอดกันบ้างหรือว่าหอมใช่ไหมคะหอมแก้มคุณพ่อคุณแม่หอมแก้มหรือเด็กๆไปหอมแก้มน้องอย่างนี้เรียกว่าแสดงความรักแต่ถ้าแสดงความรักแบบนาฏศิลป์ดูนะคะนักเรียนยกมือขึ้นมาสองข้างค่ะมือแบทำตามครูเลยนะคะทั้งผู้หญิงผู้ชายทำได้เหมือนกันหมดเลยนะเก็บนิ้วหัวแม่มือเข้าไป แล้วก็ เอามาวางไว้ที่ หัวไหล่หรือว่าที่หน้าอกเราไขว้กันแบบนี้นะคะสองข้าง นี่คือเรียกว่าท่ารักนะคะ แล้วก็ปลายนิ้วก็ดันขึ้นนิดหน่อยเอาใหม่นะคะเอาละยกมือขึ้นมาปุ๊บรัก ยากไหมคะไม่ยากใช่ไหมอีกหนึ่งรอบรัก เก่งมากค่ะต่อไปท่าที่3ค่ะเป็นท่าดีใจ เวลาดีใจเด็กๆไงเย้ ดีใจจังเลยอย่างนี้ใช่ไหมคะแต่ทีนี้ถ้าดีใจแบบนาฏศิลป์ เขาก็จะมีท่าค่ะจีบไว้ที่ชายพก มือขวานะคะจีบชายพกนะ มือซ้าย จีบเข้าที่มุมปากนะคะดูนะดูวิธีการโกยมือของคุณนะครูนะคะ อย่างนี้นะ แล้วก็อมยิ้ม ไม่เห็นฟันอย่างนี้นะ <laughs> ไม่ได้ ต้องแค่โกยมือเฉยๆยิ้ม ดีใจแบบนี้นะคะ ใช้มือซ้ายทุกครั้งนะคะเวลาพี่นักเรียนทำท่านะคะนักเรียนใช้มือซ้ายนะแต่คุณครูใช้มือขวาเวลาเด็กๆมองก็จะได้เป็นข้างเดียวกันนะคะเอาละต่อไปเป็นท่าเสียใจเสียใจทำยังไง อย่างนี้ใช่ไหมคะเด็กๆทำแบบนี้ใช่ไหมค่ะคือท่าเสียใจทีนี้เราจะเสียใจแบบนาฏศิลป์ก็ต้องสวยหน่อยเพราะว่าเวลาแสดงนาฏศิลป์ค่ะเราแต่งหน้าใช่ไหมลูกแต่งหน้าแต่งตัวสวยทีนี้จะร้องไห้น้ำตาไหลจริงได้ไหมคะไม่ได้แล้วก็จะแสดงตามบทบาทเพราะฉะนั้นเวลาเสียใจเราก็จับมือขวาจีบที่ชายพกเหมือนเดิมแบบนี้แล้วดูมือซ้ายค่ะ เราจะเอามาแตะไว้ที่บริเวณหน้าผากนะคะมือขวาจีบไว้ที่ชายพกนะก้มหน้าเล็กน้อยแล้วสะดุ้งตัวค่ะสะดุ้งตัวดูครูนะคะเอาไว้แบบนี้ใช่ไหมแล้วสะดุ้งตัว เหมือนสะอึกสะอื้นร้องไห้ แบบนี้นะคะก็คือเหมือนกับ หม่อมฉันเศร้าเลยค่ะ แบบนี้เด็กๆทำได้หรือยังเอ่ยมีแค่4ท่าเองและถ้าเด็กๆทำได้แล้วเดี๋ยว เรามาทบทวนพร้อมกันเอาใหม่อีกหนึ่งรอบนะคะพร้อมหรือยังเอ่ยโอเคพร้อมแล้วท่าแรก โกรธ โกรธ ท่าที่สอง ท่ารัก ท่าที่สาม ท่าดีใจ ท่าที่สี่ ท่าเสียใจ เรียบร้อยค่ะทั้งหมด4ท่าทีนี้เดี๋ยวเด็กๆฝึกนะคะ ฝึกปฏิบัติแล้วเด็กๆก็ ลงในแบบบันทึกที่เด็กๆทำในสมุดนะคะเดี๋ยวเด็กๆฝึกให้ได้เสร็จแล้วฝึกเสร็จแล้วนักเรียนก็เช็คลงในแบบบันทึกนะคะว่านักเรียนทำเป็นอย่างไรหลังจากที่นักเรียนได้ฝึกกับคุณครูแล้วแล้วก็ไปติ๊กนะคะติ๊กด้วยเครื่องหมายเนี่ยเช็คถูกนะเช็คถูกว่าเราทำได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะคะหรือถ้าใครอยากเห็นว่าตัวเองทำเป็นยังไงให้หากระจกนะกระจกตรงตู้เสื้อผ้าเด็กกระจกที่โต๊ะเครื่องแป้งของคุณแม่ และเด็กๆก็ส่องดูว่าเอ๊ะเด็กๆทำยังได้สวยหรือยังนะคะเด็กๆลองฝึกปฏิบัติดูนะคะแล้วก็ดูที่กระจกนะหรือว่าถ้าใครอยู่กับคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายคุณพ่อคุณแม่เด็กๆก็ให้ผู้ปกครองช่วยดูได้นะคะว่าหนูทำสวยหรือยังท่านี้ถูกไหมเหมือนกับคุณครูหรือเปล่าใครทำท่าไหนไม่ได้ก็กลับมานะคะรีกลับมาแล้วก็ดูอีกครั้งหนึ่งและเด็กๆก็ทำตามนะคะเด็กๆก็จะทำท่าที่คุณครูสอนได้ทั้งหมดนะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าสมมุติว่าปฏิบัติจริงๆก็จะอยู่ในท่ายืนเดี๋ยวคุณครูจะมีท่ายืนใส่ไว้ในนี้ให้เด็กๆได้ดูด้วยนะคะแต่ว่าวันนี้คุณครูอยากให้นักเรียนเห็นใกล้ๆคุณครูก็เลยทำเป็นแบบครึ่งตัวนะคะเพราะว่าเราจะเคลื่อนไหวเฉพาะส่วนมือด้านบนเท่านั้นนะคะโอเค ตอนนี้เราจะมาฝึกปฏิบัติภาษาท่าในการยืนกันนะคะถ้าเราทำท่ายืนเราจะทำท่าไงนะคะ ท่าแรกนะคะคือท่าโกรธให้นักเรียนจีบนะคะไว้ที่ชายพก มือขวานะคะจีบไว้ที่ชายพกมือซ้ายใช้นิ้วชี้นะคะถูที่หลังหูเบาๆแล้วกระชากลงนะคะดูนะคะ1 2 3แบบนี้นะคะ นี่คือท่าโกรธทำพร้อมกันใหม่ค่ะ1 2 3ดึงลง ต่อไปท่าที่2ค่ะท่ารักนะคะท่ารักก้าวเท้าไปข้างหน้าค่ะ1ข้างแล้วก็โกยมือขึ้นไขว้กันนะคะนี้เรียกว่าท่ารักนะคะ ไม่ยากขออีกหนึ่งครั้งค่ะท่ารัก ท่ารัก เก่งมากค่ะต่อไปท่าดีใจ จีบไว้มือขวานะคะจีบไว้ที่ชายพกนะคะมือซ้ายจีบไว้ที่มุมปากนะคะก้าวเท้าขึ้นมาด้วยค่ะ ดีใจ แบบนี้นะคะดีมากขออีกหนึ่งครั้งค่ะดีใจ เก่งมากค่ะต่อไปค่ะท่าสุดท้ายค่ะท่าเสียใจโอ้เศร้าแล้วเสียใจ เสียใจ นะคะจีบไว้ที่ชายพกเหมือนเดิมค่ะแล้วสะอึกสะอื้นใช่ไหมคะ สะดุ้งตัวขึ้นค่ะ อย่างนี้นะคะนี่คือท่าเสียใจมีด้วยกันทั้งหมด4ท่านะคะวันนี้ที่เราเรียนกันเด็กๆลองฝึกปฏิบัติดูนะคะตามคุณครูถ้าท่าไหนไม่ได้เด็กๆย้อนกลับมาดูคลิปนะคะเพื่อที่เด็กๆจะได้ทำได้นะ สำหรับวันนี้ มีเพียงเท่านี้ค่ะโอเคบ๊ายบาย ค่ะและสำหรับบทเรียนนี้นะคะก็มีเพียงเท่านี้ค่ะพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้คุณครูพัฒนันรัตนพรเพิ่มพูนและช่อง Numepetch Channel 1ลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีค่ะ